สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ A.R.T Adventure นะครับ วันนี้ ผมก็ จะเริ่มออกเดินทางไป Nakhon Pathoam นะครับ ก็ก่อนที่จะไปก็ จะจัดของเตรียมของอะไรพวกนี้เสร็จก่อน ถึงเวลาก็จะไปได้นะครับ ไปแบบให้แบบได้รับบรรยากาศดีๆนะครับผมก็แบบไปสำรวจไปเดินทางหรือว่าไปแวะ เช่นแวะปั๊ม แวะสวนอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ คุณจำได้ไหมครับ ผมเคยรีวิวตั้งแต่ประมาณ 2 วันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของก่อนจะออกเดินทางนะครับผมออกสำรวจเดินทางไป Nakhon Pathoam นะ แล้ววันที่ 10 ก็จะเป็นงานรับปริญญา ของพี่สาวผมนะครับผม ด้วยการที่ไม่เสียเวลาหรือ ไม่ให้เสียแบบ การรับชม ก็ งั้นก็ลองไปสำรวจดูเลยนะครับ
ก็ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ ก็จะมีการแบบเตรียมของไปอาบน้ำอะไรพวกเนี้ยก็ในนี้เสบียงเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วพอมาถึง บ้านญาติของผมแล้วนะครับ ก็มารอญาติอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม ระหว่างรอก็มาคุยกันสนุกเฮฮาอะไรพวกนี้นะครับผม หลังที่ญาติผมมาถึงแล้ว ก็เลยเริ่มออกเดินทางอย่างเต็มตัวเลยครับ ระหว่างการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราก็มาถ่ายรูปหรือถ่ายหรืออัดวิดีโอ เกี่ยวกับ ชมวิวบรรยากาศรอบตัวเรานะครับผม ก็จะมีทั้งภูเขาต้นไม้ทุ่งนา เส้นทางนะครับไม่ใช่แค่เห็นต้นไม้หรือว่าภูเขาอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะครับ
ไม่ใช่
หรือแค่ไม่ใช่แค่ท้องฟ้านะครับ ยังเห็นพวกโบราณสถานหรือหมู่บ้าน ตามบริเวณแถวนั้นนะครับผม หลังที่เรามาถึงปั๊มนี้นะครับผมเราก็มาแวะรอหาซื้อของกินหรือง่ายๆคือช้อปปิ้งนะครับ โอเค งั้นผมก็จะเดินลงไปด้วยนะครับผม ผมก็อยากจะลองไปสำรวจ หรือหาของกินหรือว่าซื้อของมาตุนไว้ในรถนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าพ่อแม่ผมอะเขาตุนของอะไรมาเยอะแล้วผมก็เลยแบบแค่ซื้อของตัวส่วนตัวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็คือแบบใครคิดว่าแบบถ้าระหว่างการเดินทางนะถ้าคิดว่าของอะไรพวกนี้ไม่พอก็ ระหว่างทางก็แวะซื้อเอาอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ที่ผมเข้าไปก็คือลองสำรวจแล้วหาของที่ต้องการในเซเว่นนะครับผม หลังที่เลือกของได้แล้วก็ไปพนักงานสแกน จ่ายนะครับผม หลังที่สำรวจอะไรในปั๊มนั้นเสร็จเราก็ออกจากปั๊มนั้นเลยครับ แล้วก็ไปปั๊มต่อไปนะครับผม เพราะว่าปั๊มต่อไปมันอาจจะมีของกิน มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ผ่านไปประมาณสัก 20 นาทีนะครับผมก็ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ระหว่างเดินเราก็น่าจะมักจะมองเห็นบรรยากาศอะไรพวกเนี้ย ระหว่างทางตลอดนะครับผมแบบสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วเราก็มาถึงปั๊มปตทนะครับผม ก็จะมีร้านอาหารหลายร้านและหลายสาขานะครับ เราก็มาแวะกิน KFC กันนะครับผม ระหว่างกินก็จะคุยเป็นเรื่องเป็นการเป็นงานอะไรเป็นปกติของเขาเลยนะครับผม แล้วก็เสร็จเดินทางต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะไปที่บ้านพักรีสอร์ทนะครับผม ซึ่งชื่อว่าบ้านริมน้ำโฮมสเตย์ศาลายาอำเภอพุทธมณฑลนะครับ